เอาละครับท่านผู้ชมทุกๆท่านวันนี้เราจะมาแกล้งเพื่อนในสบายประจะคุยสบายกัน คนแรกที่เราจะต้องทำ
ก็คือไอ้โบ๊ทครับผม
เอ้ย อะไรนะ
เอาไอ้โบ๊ทก่อนเลยครับผม
จัดไปหนึ่งสาย
จัดไปหนึ่ง
สายที่หนึ่งวาง
ไปสายที่สองกัน
สายสองก็วาง
มึงนี่
สายที่สามวิดีโอคอลโทรไป มันไม่รับก็ไม่ต้องรับ
เหมือนกันละครับ
อ้าวมีวางกูโทรอีก
กูหาปวด
จะวางอีกไหม วางอ้าววางกูโทรอีก
ถ้ามันรับกูขอ
โอ้โหอ้าววางกูโทรอีก
มึงรับแล้วมึงก็วาง
โอ้โหเฟี้ยวเลยลูกกกกูเอาเหี้ยวางแล้วมึงวางเราก็โทรอีก
ออกตอนนี้นะครับก็มีคน
ต้องมีใบ <laughs> มันวางเราโทรอีก เราจะต้องเกิดความ <laughs> มึงวางกูโทรอีก ปิ้ง <laughs> สงสัยคนนี้จะไม่ได้ผล ต้องเปิดฉากด้วยคำว่า
ไอ้บานครับผม
เอาไปแล้วกูก็ออก
แล้วมึงก็โทรหาไอ้บิว
คนต่อไปอะไร อะไรวะ สงสัยจะต้องลบ เพราะมันไม่ใช่คอมเมนต์ ไอเด็กเวนกูโทรไปทีมึงไม่รับ ให้ปิด
ไอ้เบิร์ดก็ใส่ชุดนักเรียน
คุณวิวได้ทักมาว่าไม่ได้รับสายที่ได้รับ โอ้ my god สุดเท่โอ้ไอ้ดีไปเราก็มาลบกันนะนี่ไม่ใช่คอมเมนต์สำคัญแล้วก็
รบไปเลย
โป้งไปเลยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไปโทรหา
สวัสดีนะครับผู้ชมแล้วก็จะมาโทรหา
อีนี่อีกคนหนึ่งเต็ดเต็ด
มึงอย่าเอาแฟนมึงอีกเหรอ
ไม่ใช่
แฟนมึงอยากเอาอีกเหรอ
โอเค
แฟนมึงยังเอา
เต็ดเต็ดเต็ดไม่ใช่เต็ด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  ทำไมได้ดูยังเท่เหลือเกิน เต็ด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 เดี๋ยวกูต้องเอาตรงนี้ออกก่อน เต็ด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  เท่ใช่ไหมล่ะรูปนี้จงซูมเข้าไปใกล้ๆ
เท่ใช่ไหม
ใส่เอฟเฟกต์อีกนิดหน่อย
มึงยังเอาอีกเหรอไอ้กัน
ต้องใส่เอฟเฟกต์ ใส่เอฟเฟกต์ไป อ้า ไอเด็ก
อันนี้ก็คือคนต่อไปก็คือคนที่
เอาอีก แต่
กัน
ฟิว
มาแล้วครับ มันรับครับผม
โอ้โห จังหวะนี้มึงจะรับไม่รับกูก็ต้องโห กูชอบภาพนี้สักที เอ้า มึงวางกูโทร เอาไง ภาพพื้นหลังกูขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหม เต็ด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 
ไปกับเพชร
เท่ เอ้า ไอ้นี่วางกูโทรอีก กูฝึกขนาดไหนอะก็คิดดู ต้องใช้ภาพนี้กู
อิโกโกะเหรอ
อีโซโร มึงวางกูโทรอีก
กูวาง
ไอ้เหี้ย ตานี้กูวางก่อน <laughs> เอาคนอื่นดีกว่า
เอาอีนี่ เอาอีนี่
ไม่ เอามาจิ๊บดีไว้
แม่งกิ๊บมึงยังเอาอีกเหรอ
เต็ด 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 วางไปเลย โอ้ยเชี่ยวางกันกับวางไม่ทันเดิมดิ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ระหว่างคลิปการแกล้งโทรหาเพื่อน ตุ๊สตุ๊ส เอ